สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับวันนี้โอจะพามาดูในส่วนตัวที่เป็นตัว ไททัน Athlete ปี 2021 นะครับว่ามีความแตกต่างกับตัวปีโมเดล 2020 อย่างไรบ้าง บอกก่อนว่ามีความแตกต่างกันหลายจุดนะครับแต่ประเด็นหลักๆที่อยากจะเรียนให้ทุกคนได้ทราบก่อนนั่นก็คือตัว ไททัน Athlete ปีโมเดล 2021 นะครับ เขาเอาตัวรุ่นรถ GT นะครับก็คือตัวรุ่นกลางมาทำนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวรุ่นของปี 2020 ที่เอารุ่นท็อปสุดนะครับ GT Premium มาทำชั้นออปชั่นในเรื่องระบบความปลอดภัยหลายจุดก็จะแตกต่างกันไปซึ่งในคลิปนี้นะครับโอจะบอกความแตกต่างให้ตั้งแต่ตัวหน้ารถไปจนถึงท้ายรถและไปถึงในห้องโดยสารข้างในนะครับว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับผม ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือตัวปี 2021 นะครับโมเดลนี้เอาตัวรุ่นกลางหรือรุ่นรองท็อปมาทำนะครับชั้นออปชั่นที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเป็นออปชันที่หายไปจากตัวปีโมเดล 2020 นะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับปกติตัวปีโมเดล 2021 นะครับจะมี 4 จุดนะครับ ตัวรุ่นปี 2021 ไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับไม่มีนะครับ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดไม่มีนะครับ หายไปนะครับ อันนี้คืออย่างที่1นะครับ ที่หายไปนะครับ สังเกตเลยว่าไม่มีนะครับอย่างที่2นะครับที่หายไปนะครับของปีโมเดล 2021 นะครับ นั่นก็คือตัว Blind Spot Warning นะครับเดี๋ยวขอซูมให้ดูนะครับไม่รู้จะเห็นกันไหม นะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับปกติถ้าปีโมเดล 2021 หรือในตัวรุ่นท็อปนะครับที่เป็นตระกูล GT Premium นะครับไม่ว่าจะเป็น Pajero นะครับหรือว่าพวกกระบะที่เป็นตัวรุ่นท็อป GT Premium เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานะครับก็คือ Blind Spot Warning ที่เป็นไฟส้มๆตรงนี้นะครับ ตัว Athlete 2021 ไม่มีนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีเขาตัดออกนะครับ พอเขาเอาตัวรุ่นกลางมาทำนะครับเพราะในตัวรุ่นกลาง GT มันก็ไม่มีนะครับอย่างที่3นะครับก็คือในเรื่องตัวนี้ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าฝั่งคนขับก็ไม่มีนะครับ เป็นแบบปรับมือนะครับแมนนวลมือล้วนๆนะครับอันนี้บอกก่อนแจ้งก่อนเลยนะครับแต่ก็ยังได้ในเรื่องตัวที่เป็นเบาะส้มเหมือนเดิมนะครับ นะครับอย่างที่4ครับ กระจกมองข้างกระจกไม่ใช่ครับกระจกมองหลังนะครับ ถ้าในตัวรุ่นท็อปพวกตระกูล GT นะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นตัว Pajero นะครับหรือว่าตัวกระบะไททันเองก็ตามถ้าเป็น GT Premium นะครับ กระจกตัวนี้มันจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัดแสงแบบแมนนวลมือนะครับ ชั้นตรงนี้อาจจะดู ขัดใจนิดนึงนะครับบอกตรงว่าผมในฐานะพนักงานขายก็ ขัดใจครับบอกตรงว่าขัดใจตัดตรงนู้นตรงนี้ผมยังพอทนนะครับแต่ว่าตัดกระจกตัดแสงอัตโนมัติเนี่ยแล้วมันเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษคำว่า Athlete เนี่ย ผมว่ามันเกินไปนะครับครับผมนะครับ อันนี้ก็ลองให้พิจารณากันเอาครับตัวที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้จะเป็นตัวในตัวรุ่นขับ2นะครับ ตัวเกียร์ออโต้นะครับอย่างที่ 5 ที่ขอชื่นชมนะครับในตัวรุ่นนี้ก็คือในเรื่องตัวจอครับ จอนี้จะเปลี่ยนใหม่เป็นหน้าจอตัวที่เป็นรองรับตัว iPhone และ Android ก็คือในเรื่องตัวที่เป็น Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับสามารถดูแผนที่อะไรบนนี้ได้อันนี้นะครับ ชื่นชมนะครับเยี่ยมดีมากนะครับอันนี้ทำดีนะครับขอชื่นชมนะครับอันไหนทำดีขอชื่นชมนะครับผมส่วนออปชันอื่นๆหลักๆก็ไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่นะครับอย่างที่6นะครับที่จะหายไปในตัวรุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องตัวแอร์หลังคาผู้โดยสารแถว2ในช่วงนี้นะครับ อันนี้ถ้าสำหรับผมก็ไม่ได้เป็นประเด็นหลักนะครับแต่ถ้ามีได้มันก็ดีนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแต่ว่าไม่ใช่เป็นประเด็นหลักเท่าไหร่นะครับประเด็นหลักสำหรับผมนี่อยากจะสื่อในคลิปนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ครับมันไม่ควรจะตัดนะครับบอกกันตรงๆไม่มี blind spot warning มองกระจกมอง ในเรื่องด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยผมยังพอทนนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยในฐานะที่ ขายแล้วแคร์ลูกค้าอะไรด้วยเนี่ยผมว่าตรงนี้มันก็ไม่ควรจะตัดนะครับมันควรจะมีนะครับ โอเค6อย่างแล้วนะครับที่ต่างกันไปนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเรื่องตัวผู้โดยสารแถว2นะครับ ผู้โดยสารแถว2มีอะไรบ้างนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของตัวที่เป็น นี่ครับ ช่องชาร์จโทรศัพท์แถว2นะครับก็ถือว่าโอเคให้มายังครบอยู่นะครับมีที่วางอะไรก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับมีประมาณนี้นะฮะ เบาะสีส้มเหมือนเดิมนะครับอันนี้ชื่นชมนะครับว่าดีนะครับ ต่อไปในจุดด้านท้ายนะครับก็คือในเรื่องตัวกันชนด้านท้ายนะครับ โอเค ตัวกันชนด้านท้ายนะครับสิ่งที่หายไปเลยนะครับอันนี้ดูกันดีๆนะครับไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดด้านหลังนะครับหายไปนะครับ นี่ครับคือ6จุดที่แตกต่างในตัว ไททั่น Athlete ปี 2021 กับปี 2020 นะครับโดยส่วนตัวโอ้พูดตรงๆนะครับว่า เมื่อเป็น Athlete รุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ มันไม่ควรจะออปชันมันไม่ควรจะหายอย่างนี้นะครับเช่นที่มันไม่ควรจะตัดเลยอย่างน่าเกลียดคือในเรื่องตัวนั้นครับกระจกมองหลังนะครับที่มันเป็นตัดแสงออโต้นะครับ Blind Spot Warning กระจกมองข้างเนี่ยมันก็ไม่ควรตัดเซ็นเซอร์หลังมันก็ไม่ควรตัดนะครับถามว่าราคาเดิมที่มันขายอะครับ 1,466,000 เลยประมาณนี้ครับ1046อะไรครับประมาณนี้ขาโอนะครับกับออปชันในเรื่องราคานั้นเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยปี 2021 บอกเลยนะครับว่าราคาโอเคราคามันลดลงนะครับเหลือ 985 แต่ออปชันมันก็ค่อนข้างจะหายไปพอสมควรนะครับอันนี้ฝากให้ทุกคนพิจารณาดูให้ดีนะครับผมไม่ได้บอกว่า ไททั่น Athlete ไม่น่าซื้อในรุ่นนี้นะครับถ้ามองในเรื่องการใช้งานกับสมรรถนะเนี่ยโอเคแต่ออปชันระบบ safety เนี่ย มันก็ไม่ควรจะตัดเกินไปนะครับอันนี้ฝากไว้ให้พิจารณาดูเอาเป็นว่าถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องตัว รถมิตซูอยู่นะครับแล้วก็ต้องการออกรถนะครับอยากได้ที่ที่ปรึกษาการขายดีๆนะครับให้คำแนะนำแบบตรงไปตรงมาก็ฝากอกไว้ให้สักคนในพิจารณาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้คงจบสาระในเรื่องคลิปทุกอย่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้มีการผิดพลาดในส่วนใดก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม และถ้าหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับผม วันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!